จุงอาจำไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ศิวะ ศรีแก้วมา ลงบ่อ สูบสระจับปลากันครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นบ่อแนวปลานิลนี่แหละครับ ซึ่งก็ สูบเพราะว่าเพื่อจะล้างบ่อเพราะว่าน่าจะมีพวกปลาช่อนปลาดุกด้วยนะครับ หลังจากจับเสร็จก็จะมีการปล่อยพันธุ์ตัวใหม่ลงไป วันนี้ก็เลยมายนโฉมแล้วก็ดูครับว่าสระนี้จะเป็นยังไงฮะ ติดตามกันเลยครับผม ยังมีอยู่3บ่อนี่นะครับ นี่ฮะบ่อกลางแล้วก็บ่ออีกฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งครับผม ซึ่งก็เลี้ยงปลากันทั้ง3บ่อนี่แหละครับ แต่ก็ประเดิมโดยการล้างบ่อฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ก็เลยระบายน้ำมาอีก2บ่อไว้ก่อนครับ นี่ครับผม
ซึ่งสระทั้ง3สระนี่ก่อนหน้านี้นี่ก็ได้ทดลองในการใช้ดักมองนี่แหละครับ ลองไป ใส่ดูว่าผลจะเป็นเช่นไรนะครับ ซึ่งผลงานของปลารอบนี้นี่ก็ถือว่าโอเคมากครับ ปลาตัวใหญ่ดีครับ
เอาเลยครับ ติดเลยครับผม อู้
ของแท้ของแท้
ตัวใหญ่
นี่นะครับ
รุ่นนี้เลยครับผม นี่
3 เดือน
โอ้3 เดือน
ครับ
นี่ฮะ
นี่ครับ
ตอนนี้ทีมงานเริ่มลงครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานของปลาไหลฮะ รวมถึงฝั่งนี้ด้วย มีการรองของปลาซิวรวมถึง การดูของหน้าปากท่อด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นดงเป็นแหล่งของปลานิลนะครับช่วงนี้ก็ยังอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เดี๋ยวอีกสักหน่อยฮะรอให้น้ำแห้งสักแป๊บหนึ่งน่าจะมีลุ้นครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นของทาง ปลาไหลกันก่อนนะ
เท่าที่สอบถามมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเห็นมีแวบๆอยู่ตัว2ตัวตรงนี้ครับ ทีมงานก็เลยต้อง พยายาม ส่องหาควานหาดูนี่แหละครับผม ตอนนี้ก็เริ่มงัดไม้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาดูฮะ ก็จะมี หลบซ่อนอยู่ใต้ไม้นี่แหละครับ ติดตามกันต่อครับผม ว่าจะเป็นเช่นไร
เอาละครับ เริ่มเห็นรูปเห็นร่างของปลานิลกันแล้วครับผม บ่อประมาณนี้คอยดูแล้วกันครับว่ามันเยอะขนาดไหนครับ ชิมของปลานิล โอ้มีปลาดุกด้วย ตีเลยครับผมถึงก็ตีเลยครับ โยนมาพอดีเลย คนหนึ่งตีคนหนึ่งเต็มตาเลยครับ อ๋อดึงออกก่อนเนาะ เอาละได้แล้วตัวหนึ่งครับผม นะฮะดงปลานิลครับ
ทีมงานก็สลับสับเปลี่ยนนะฮะกำลังกระเม่นในแต่ละ ทีมงานแต่ละที่ครับ ทีมหาปลาไหลตอนนี้ก็ได้แล้วครับผมตัวหนึ่งฮะ กำลังจะหาตัวที่2ที่3ต่อไปครับ ทีมงานของการสูบสระอันนี้เริ่มเห็นรูปเห็นร่างเห็นตัวปลามากขึ้นแล้วครับผมติดตามกันฮะอีกไม่นานเกินรอ ปลานิลรอบนี้นี่ก็ พอประมาณนะผม ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปครับ จริงๆก็คือหาของปลาช่อนรวมถึงปลาดุกนะฮะเพื่อที่จะล้างบ่อตรงนี้เพื่อจะเลี้ยงตัวใหม่เข้าไปครับผม เอาละฮะเริ่มนะครับ เริ่มตักอยู่หน้าปากท่อปากบ่อก่อนเลยครับผม
เริ่มกวาดต้อนมาแล้วครับผม
รอบนี้เราจับกันง่ายๆครับเพราะว่าไม่ค่อยมีโคลนเท่าไหร่ครับ ก็ไม่ค่อยได้ลึกไม่อะไรมากมายฮะรวมถึงการจับโอ้โหดูนะฮะ ปลาช่อนอย่างใหญ่ครับ โอ้โห ตัวนี้แหละมั้งครับที่ <laughs> จอมเพชฌฆาตของลูกปลาหรือเปล่าครับ
โอ้ มาทาน <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอดเอาจนได้ นี่ ได้อีกตัวหนึ่งครับ เอียน สองตัวแล้วครับผม ทีมงานนี่ มาฐานมาฐาน โอ้ เยอะอยู่
เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานการตักปลารอบแรกฝั่งนู้นกันหน่อยครับว่าเป็นเช่นไร เดี๋ยวหาอุปกรณ์ใส่แป๊บหนึ่งครับ
ครูมาแล้ว โน รอบเดียว ปึ๊บ
ติดปลาช่อนมาด้วยครับตัวหนึ่งฮะ น่าจะตัวใหญ่สุดเมื่อกี้หรือเปล่า นี่ครับ รอบนี้นี่กะจะล้างให้มันแบบ แทบไม่มีปลาอื่นเลยฮะเพื่อที่จะปล่อยปลานิลลงครับ ก็เห็นมีแวบๆ 3-4 ตัวครับปลาช่อนรวมถึงปลาดุกด้วย
ตัวใหญ่ยิงอ่ะ มาทานตัวนี้จะคัดไซส์ครับ ไซส์เล็กปล่อย
ปรากฏก็มี
ก็มีปรากฏอีกโยนเลย นั่นแหละ
ตัวเล็กปล่อยเลย
มันดูครับ
เดี๋ยวเราจะแวะไปดูฝั่งของเซียนปลาไหลนั่นหน่อยหนึ่งครับผมว่าเป็นเช่นไรครับ ไอ้ยะไอ้ตัวหนึ่งครับผม โอ้ตัวมารุ่นๆเลยครับนี่ ได้อีกแล้วตัวที่3นะครับผม ทีมงานปลาไหล เห็นแวบๆตอนแรกคิดว่าจะไม่มีฮะโอ้โหที่ไหนได้ ลุ้นกันต่อครับว่ามีอีกหรือเปล่าครับ
นี่ฮะ นี่ครับคัดไซส์ครับ เอาใหญ่ๆเล็กๆก็โยนใส่เพราะว่าไปเลี้ยงต่อฝั่งนี้ครับ เอาละ
มาดูฝั่งเซียนปลาไหลอีกรอบหนึ่งครับผม เห็นแวบๆตะโกนว่าเมื่อกี้ว่าเจออีกตัวหนึ่งฮะ นี่ครับผมตัวที่สี่ครับ ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ฮะ ปลาไหลปลาไหล
เจอดุกสองตัวแล้วอยู่ครบโอเค
เนี่ยเมนูแซ่บๆเย็นนี้น่าจะมีอยู่แน่นอนครับ
ยังเหลือเยอะครับ โอ้ ไซส์2 ตัวโล นี่ครับ
เลี้ยงกัน
เจ้าของบอกว่าหาปลาดุก2 ตัวแค่นั้นครับสูบรอบนี้พอเห็นปลาดุก2 ตัวบอกผ่าน <laughs> โอเค
มาอีกชุดหนึ่งครับน่าจะช่วงท้ายๆกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูผลงานการจับในรอบนี้ก็เป็นเช่นไรครับ ไปกันเลยครับ นี่ฮะทีมงานเดินทางมาแล้วฮะ
ไปกันมาขนาดเท่ากันละ
<laughs> เมื่อกี้ยังมีความแตกต่างอยู่ โอ้ ตอนนั้นไอ้ปลาดุกบ่ไอ้ปลาช่อนบ่พี่
ช่อน
อ๋อแยกไปก่อนครับอันนี้จะเป็นปลานิลนะผม คัดไซส์อีกรอบครับ นี่เป็นปลานิลกลายพันธุ์
ลิตรนะ
4 ตัว โลกว่าๆน่าทานมาก
เกือบ2 โล
สำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้ก็เป็นเมนูแซ่บๆหลังจากจับปลาเสร็จครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ศิวะ ศรีแก้วขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าจุงกะแซมไซ สวัสดีครับ